Samphan samphanthasit ก็ได้สนองขงขวายตกแต่งพร้อมน้อมนำมายังข้าวป๋าอาหาร ตุปาปุปปาลาจา ดวงดอกข้าวตอกดอกไม้ลังเตียน มาจ๋ำเนียมตั้งไว้เหนือขาน พร้อมตังภิกขาหาร เพื่อถวายเป๋นตานเนื่องในวันเกิด 9 กันยาวาสนี้ แต่ดีๆ บัดนี้อาตมาก็มีธรรมะเมตต๋า ไหว้หน้าปฏิคาหะ รับเอาและยังของตาน เปื้อหื้อและยังกำปณิธานะปรารถนาแห่งเจ้าก็เหง้ามูลศรัทธา แม่นว่ากุศลนาบุญตานอันนี้มีมาก ก็อุทิศส่วนบุญสู่กุศลนี้ไปหายังมเหสีกาเตวบุตรเตวดาอันฮักษาวัดวาอารามตี้นี้เป๋นเก๊า พร้อมด้วยอากาสเตวดา ปภัตตเตวดา รุกขเตวดา กับตังกามาวจรมวลหมู่อันตั้งอยู่โกติสา ตังอินตาเตปตาพระเจ้าพญาพรหมพญายมราช ครุฑนาคนำตำไต้ปรมัยไอสวนสรรพสัตว์ตังมวลน้อยใหญ่อันอยู่พับค่อยโกติสา จุ่งมาอนุโมทนาซึ่งของตานตังเต๊าโลกาบาลตังสี่ นางนาฏไทยธรณีสลีกุตะอามาตย์ตนจำบุญจำบาปตนจำนำหยาดในตัง จุ่งมาขีดเอาลายไม้เอาจื้อแห่งมูลศรัทธาจุผู้จุคนไปใส่ไว้ในสุวรรณปักตา หลับเงินหลับคำสนามจำจื้อไว้ ตกน้ำอย่าหื้อไหล ตกไฟอย่าหื้อไหม้
ประเคน
เดี๋ยวกล่าวคำถวายก่อนเด้อโยมเด้อ เอาของยายก็เอาไว้ตังหน้า หน้า กล่าวคำถวายเนาะ โยมกล่าว